ลองทดสอบเอวกัน ทีมงานแดนเซอร์นี่บอกแดนเซอร์ใช่เขานี่บอกโอ้ยหมอเขียวนี่บอก
ใครแพ้ผมแล้วอันนี้ อันนี้ใครแพ้ผมซะ
อ่ะ ไป
สาธุ
เออเออ ยืนตรง เคารพธงชาติ คอยเสียง
ใส่มันเสียงอีหลีบอมาเบิ่งเนี่ย
นะ รายงานเนี่ยรายงานตัวน้องพีน้องนอง คนนี้ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรคนแรกชื่ออะไรครับ
ชื่อบอลครับ
ชื่อบอลเป็นคนจังหวัดไหนล่ะ
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่น ใส่บอลกันนะเขาเป็นแดนเซอร์มาออดิชั่นแดนเซอร์โตเกียวมิวสิคใส่เสื้อโตเกียวมิวสิคคันเดียวเขาพานนี่เขาไปเขาค่ายโตเกียวมิวสิค อาจารย์ขอลองทดสอบอิวนิดได้ไหมครับผม สงสารแม่บ้างน้ำลายไม่ไหล
บอดบอดบอดครับเอ็นรถพยาบาลด่วนครับ
ลาลาไปเอาเงินลาเจมาแล้วเจมาแล้ว ป้าเจ้ากับเอาแต่เสียเงินเจ้าคุณโจบอกเธอละคุณเธอละคุณเธอละคุณจะเย่
ใครเห็นเล่าดูดูแต่ไป
อ่ะคนที่สองรายงานนานยังไงเดือน
กีตาร์ครับ
โอ้ พวกขอนแก่น คนนี้ดีกีสอนเต้นไปด้วยพี่น้องเป็นครูสอนเต้นด้วยบรูสิพันโอพันตาพี่น้องก็เอาลองทดสอบเอวกัน เออ
เออ อัน
เออ
เวทีเสียหายนะครับเป็นหูจอมความแบบไงเลย
เออ เออมาปรับปล่อยนี่ละเอาคนต่อไป เอามาบอลมาอยู่ไหนมาจากจังหวัดไหนล่ะ
มหาสารคามครับผม
มหาสารคาม
ครับผม
โอ้ หน้าตาเกาหลีแบบนี้
ครับ
บอกเล่าได้บ้าง
โอ้เบาใจๆครับผม
เอาไปเบิ้งโซ่อยู่บางวันสิพานของไอ้โตเกียวมิวสิกบ้าง
ช่วยเอว
เออโอเค ข้างหน้าวิทยุสิล่ะ เอาก้อนสุดท้ายเฮาสี่หนุ่มเข้มแข็ง มาจากจังหวัดไหน
สวัสดีครับผมน้องอาร์ตจากอุดรธานีครับ
คนอุดรมันหน้าตาดีอย่างนี้นี่เอง พานว่าออดิชั่นมีแต่พานว่านี่มือนี่เวทีแรกมาเจิมเนี่ย
ครับฝาก
พี่น้องจะถือใจว่าโชว์อกโชว์เอวเนี่ย
อาจารย์ผมขอดนตรี slow motion ได้ไหมครับผม
อ๋อ เออ มันเป็นแต่คืออยู่ตัวละ พี่น้องให้พานบ่สี่คนนี่ให้พานบ่ นี่ทดสอบงานแรกได้นี่มันเป็นแต่คือบ่เป็นแต่รับงานนี่บ่นี่
ข้างหลังว่าปานเด้ข้างหลังพันว่า
เอา
เฮ้ย
การบ้านพานแล้วกับจวดต่อครับอาจารย์มนตรี